ในเฟซเจริญเติบโต
ขอบคุณนะอีกร้อยเจ็ดสิบห้าดวงนะครับผมครับ ดูแลตัวเองนะครับครับผมดูแลตัวเองอยู่แล้ว
พอร์ตใครอะพี่
ของพี่เปรม พี่ลงน้ำเลยเขาขึ้นกันหมดแล้วเนี่ยดูอ่ะเขากินเขากินเขาหิวอ่ะขอให้ทุกคนเขาได้พักก่อนนะ ขอให้ทุกคนเขาได้พักก่อน ใช่ลุงเปรมน่ารักจะ ตายขอบคุณดาวอีกห้าสิบดวงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องสั่งให้เกียรติสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ หนาวอ่ะพี่ หาแล้วพี่
โทรหานี่หน่อย
โทรหามี่ หน่อย แซม
ไม่มีผมไม่มีโทรศัพท์
เนี่ยโทรศัพท์โจอะ
โทรศัพท์มึงอยู่ไหนอะ
อะไรนะพี่
นี่อยู่ไหนวะ
นู่นหรือเปล่าพี่
ขอบคุณดาวอีกสี่สิบห้าดวงนะครับ
มั้งนะมั้งนะ
ไม่มีใครอยู่ในสระแล้วโดน
ไปนอนแล้วเปล่า
ดูหน้าผมแทนแล้วกัน ขอบคุณครับขอบคุณดาวอีกเจ็ดสิบห้าดวงครับขอบคุณดาวอีกร้อยเจ็ดสิบหกดวงครับผมผมครับ พี่สายไม่โดดพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เห็นผมโดดแน่ในไลฟ์คนอื่น
กี่โมงแล้วพี่
ผมโดดแน่นอน ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
ให้เกียรติพี่เขาหน่อยครับขอบคุณครับผม
แซ่บใช่หนาเปล่า
ลุงไปนอนแล้วครับบายฝันดีครับใครไปนอนก็ฝันดีนะครับผมใครไปนอนฝันดีครับ
ตอนผมแช่ไม่มีใครแช่ด้วย
ไม่ต้องหาหามากันนะเดี๋ยวหา
นี่แช่บอกจะให้กูแช่
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะตกแล้วเดี๋ยวพี่แบบนั้น
ไม่ตกครับผมดูให้
รอแดดแล้ว
แค่ขา ได้ไหม
ครับขอบคุณดาวอีกห้าสิบดวงครับได้แล้ว ไม่ต้องเถียงกันเนาะ
แค่ขาเนี่ย
โอเคไหมค่อยๆคุยกันโอเคเปล่า ใช่ครับกินหมูกระทะนะพี่ซันไม่ลง
มัน มันปิดตูด หรือจุ้ย
ยังครับเดี๋ยวลงพรุ่งนี้พรุ่งนี้คืนนี้ไม่ไหวหนาว
ไหนจุ้ยอ่ะ
นี่ทุกคนดูคนที่บอกไม่อยากลงเขาบอกว่ากลัวหนาวนี่ เล่นอยู่คนเดียวเลยนี่ดู
เดี๋ยวก็โดนผลัก
นี่ครับมิเกลยืนอยู่นู่นเห็นปะ
เอาดิ
มิเกลยืนอยู่เห็นปะ
เออ
อิ่มครับทุกคนผมกินอิ่มแล้ว ผมอิ่มสุดๆ อิ่มอิ่ม ผมเดินไปให้มิเกลอยู่ข้างใน
ไปที่นอนเฉย
ผมผมนั่งอยู่นู่นนะ
เออกูนั่งข้างในมันหุงข้าวหน่อย
ผมหุงข้าวไม่เป็นนะพี่
เอาดีๆเด็ดแม่กูอยากผัดข้าวแดก
จริง ถ้าพี่ลงถามผมผมอยู่ข้างในนะ ถ้าพี่ลงถามผมอยู่ไหนบอกผมอยู่ข้างใน
ที่ผัดข้าวแดก
ได้เนี่ย พี่แล็บ มีข่าวปะ
เหี้ยเออ แบบหม้อมันเลื่อนเลยนะเดียวไปหมดแล้ว
เดียวเดียว
มีมือเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรนะ
เห็นโค้กปะ
ไม่เห็นเลยครับ
โค้กนู่นน่ะยังไม่ได้เปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เอาออกไปให้พวกนั้นทานด้วยนะ เผื่อใครจะกินกับแก้มเรา
หนาวครับหนาวที่นี่หนาวมากตอนนี้ยิ่งดึกยิ่งหนาวเลยอะ พี่มันเอาออกไปด้วยเลยเนี่ย
ยมไหมยังยมยม
อืม
ยังกรอบอยู่ไหม ไม่ค่อยกรอบปะ
บรรยากาศน่าเที่ยวมากใช่ครับ เก็บแล้วพี่เก็บของแล้วเหรอ
อ่าทำความสะอาดตรงนี้เฉย
อ๋อ อันนี้ผ้าเช็ดโต๊ะได้ใช่ปะ
ใช่นะเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าที่โต๊ะนะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับโอเคครับ
You like that
เนี่ย พี่มะลิ
ดีจ้า เป็นจริงจุกันนะจ้า
เขาใหญ่ครับเขาใหญ่
ไม่นอนกันอีกเหรอทุกคน
ยังไม่นอนเลยดูดิ
ไม่นอนกันอีกเหรอโอ้โห เยอะมาก
เป็นลูกครึ่ง ฮะ
จัดให้มันเป็นระเบียบยังไง
ยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งครับผมสามวันขอบคุณได้ห้าสิบดวงครับ พรุ่งนี้จะเป็นทริปที่ไม่มีครับเยอะ น่าจะอยู่ที่นี่นะ วันนี้นอกหลายคนใช่ครับวันนี้นอกหลายคนคนนี้ก็น่าจะสนุกแหละ ที่จริงหนูคือประธาน